สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าค่ะวันนี้นะคะ ผ้าโสร่งนะคะ กับผ้าซิ่นตีนจกนะคะ เข้ามาใหม่เพิ่มเติมนะคะ แล้วขอบอกกันว่าตอนนี้นะคะ ผ้าโสร่งนะคะ เพิ่มเติมเข้ามาอีกแปดสี เข้าเติมเข้ามาอีกแปดสีสวยๆเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ให้ดูให้ชมคร่าวๆก่อนเนาะคุณลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่านะคะ ว่ามีเฉดสีอะไรกันบ้างนะ คุณลูกค้าขาวันนี้นะคะ เพิ่มเติมมาอีกแปดสีนะ คุณลูกค้าขาสวยทุกผืนเลยเนาะขนาดหน้าผ้านะคะหนึ่งร้อยเซนติเมตรค่ะ ความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรซึ่งคุณลูกค้านะคะ สามารถนำไปใช้งานนำไปสวมนำไปใส่ได้เลย เพราะว่าเย็บตรงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เย็บตรงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วที่สำคัญมากไปกว่านั้นราคาจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่สนใจสั่งซื้อเป็นของขวัญของฝากผู้ใหญ่ หรือว่าจะสั่งซื้อเป็นของรับไหว้งานแต่งคุณลูกค้าค่ะราคาชิ้นละสองร้อยเก้าสิบบาท ราคาชิ้นละสองร้อยเก้าสิบบาท คุณลูกค้าค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยวันนี้เราก็มีโปรโมชั่นสุดพิเศษสั่งซื้อสี่ผืน สั่งซื้อสี่ผืนวันนี้แถมให้ฟรีอีกหนึ่งผืนด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ สั่งซื้อสี่ผืนวันนี้คุณลูกค้าจ๋าสั่งซื้อสี่ผืนนะเดี๋ยวแถมให้ฟรีอีกหนึ่งผืนด้วยนะ คุณลูกค้าจะรับสีละผืนก็ได้นะ จะรับสีละหนึ่งผืนก็ได้นะ คุณลูกค้าขามีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ คุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย มีแปดเฉดสี วันนี้มีแปดเฉดสีให้เลือกให้ชม คุณลูกค้าขามีแต่สีสวยๆทั้งนั้นเลยเนาะ ราคาผืนละสองร้อยเก้าสิบบาท ราคาผืนละสองร้อยเก้าสิบบาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยกับงานผ้าไทย ผ้าโสร่งผ้าฝ้ายหางกระรอกเป็นงานผ้าไทยทอเครื่องทอดีทอแน่นทอพรีเมียมค่ะ และที่สำคัญมากไปกว่านั้นคุณลูกค้าจ๋าซักเครื่องได้แล้วก็สีไม่ตกนะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยผ้าหนึ่งชิ้นนะคะ สามารถนำไปตัดเป็นชุดมินิเดรสเหมือนที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้ก็ได้นะ ราคานะคะคุณลูกค้าขาถ้านำผ้าโสร่งมาตัดเป็นชุดมินิเดรสแบบนี้ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ คุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ ใช้ผ้าหนึ่งชิ้น ใช้ผ้าหนึ่งผืนค่ะ ขนาดหน้าผ้าหนึ่งร้อยเซนติเมตรความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะคะ ตัดได้ ตัดได้เลยค่ะ รอบอกไม่เกิน สี่สิบ นิ้วค่ะ รอบอกไม่เกิน สี่สิบ นิ้ว ตัดเป็นชุดมินิเดรสน่ารักน่ารักแบบนี้ได้ด้วย ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะ ถ้าชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ ทั้งหมด แปด เฉดสีในวันนี้เนาะนำไปตัดเย็บเพิ่มเติม คุณลูกค้านะคะ สนใจสั่งซื้อนำไปตัดเย็บเพิ่มเติม อย่าไปตัดเป็นกระโปรง อย่าไปตัดเป็นผ้าถุงอ่าอย่าไปตัดเป็นกางเกง หรือว่าคุณลูกค้าจะนำไปตัดเสื้อ หรือว่านำจะนำไปตัดเป็นชุดมินิเดรสนะคะ รอบอกไม่เกิน สี่สิบ นิ้ว แต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่านะคะ จะนำไปตัดชุดแบบนี้คุณลูกค้าสั่งซื้อสองผืนได้เลยค่ะ เป็นสีเดียวกันสองชิ้นแบบเนี้ยเป็นสีเดียวกันสองชิ้นแบบนี้ คุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ หรือว่าคุณลูกค้าจ๋านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติ๊กเกอร์เข้ามาได้เลย อยากดูอยากชมนะคะ สีผ้าลายผ้าเพิ่มเติม